สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งในช่อง ดีครับ ดอทคอม นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอวิธีเปลี่ยนภาพ หน้าปกช่องนะครับ ซึ่งภาพหน้าปกช่องก็คือภาพที่อยู่ด้านบนช่อง YouTube ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งภาพหน้าปกช่องเนี่ยเราสามารถออกแบบให้แสดงถึง ตัวตนของช่องเรา ออกแบบให้สวยงามนะครับ ให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าเออช่องเราน่าติดตามอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถทำได้ถ้ามีฝีมือด้านกราฟิกนะครับ สำหรับขั้นตอนวิธี ในการ ตั้งค่าหรือว่าเปลี่ยนภาพหน้าปกช่องนะครับ ก็มีดังนี้ อันดับแรกนะครับให้ล็อกอินเข้า YouTube ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อล็อกอินเข้า YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงมุมขวาด้านบนเนี่ยนะครับ ให้เรามาดูว่า เราอยู่ใน ช่อง ที่เราต้องการเปลี่ยนหรือยัง หรือว่าเรากำลังใช้งานช่องที่เราต้องการเปลี่ยนภาพปกหรือเปล่า ในกรณีที่เรามีหลายช่องนะครับ ให้คลิกที่เมนู Switch Account นะครับ ดูว่าตอนนี้เราทำงานอยู่ช่องไหน ถ้า เครื่องหมายถูกอยู่ช่องไหน หมายความว่าเรากำลังใช้งานในฐานะของช่องนั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยน ภาพหน้าปกให้กับช่อง ดีครับ Channel นะครับ ผมก็จะคลิกที่ ช่อง ดีครับ Channel อพอเข้ามาตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนภาพหน้าปกของช่อง ก็คลิกตรงนี้นะครับ Customize Channel นะครับ คลิกปุ่มนี้เข้าไป ก็จะเข้ามาที่หน้า Channel Customization จะเห็นว่ามันมีอยู่แท็บอยู่ สาม แท็บด้วยกันครับ มีแท็บ Layout Branding แล้วก็ Basic Info ในที่นี้ให้คลิกที่ แท็บ Branding นะครับ แท็บ Branding นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างตรงส่วนของ Banner Image นะครับ Banner Image นี่ก็คือหน้าปกช่องนั่นเอง ซึ่ง ภาพที่ YouTube แนะนำนะครับ เขาบอกว่าแนะนำ ให้ใช้รูปภาพที่มีความละเอียด สองพัน สี่สิบแปด คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง พิกเซล เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็ รูปภาพต้องมีขนาดไม่เกิน หก เมกะไบต์ ซึ่งเราก็ต้องเตรียมรูปภาพไว้ก่อนนะครับ สำหรับการออกแบบภาพปกของช่อง YouTube ก็จะมีรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่า YouTube เนี่ยมันสามารถแสดงผลได้หลาย ๆ อุปกรณ์ อย่างเช่นทีวี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต แล้วก็อุปกรณ์มือถือ ซึ่งการออกแบบ ภาพปกของช่อง YouTube เนี่ยนะครับเราก็ควร คำนึงถึงอุปกรณ์ที่ใช้กันเป็นส่วนใหญ่มากที่สุดครับ อย่างเช่นในภาพตัวอย่างเนี่ยนะครับก็จะแบ่งโซนพื้นที่ว่าพื้นที่ส่วนไหนสามารถแสดงผลบนอุปกรณ์ไหนได้บ้างครับมาเริ่มที่โซนตรงกลางนี้นะครับโซนตรงกลางก็ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย ก็คือ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราวางไว้ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะแสดง ผลได้บนทุกอุปกรณ์ตั้งแต่ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเป็นต้นไปจนถึงทีวีนะครับถัดออกมานะครับถ้า เราวางเนื้อหาของ ปกช่องของเราล้นออกมาเนี่ยถึงตรงนี้ก็จะแสดงผล ได้ บนอุปกรณ์แท็บเล็ต กว้างออกมาหน่อยนะครับถึงส่วนนี้นะครับก็จะสามารถแสดงผลบนอุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรเหล่านี้ได้นะครับ และถ้าล้นออกมาถึงส่วนนี้ก็คือเต็มขนาดของรูปภาพเนี่ยนะครับก็จะแสดงผลได้ บนอุปกรณ์ทีวี เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบ ภาพปกของช่อง YouTube เนี่ยนะครับก็ควรจะพยายามออกแบบให้ เนื้อหาที่สำคัญสำคัญอยู่ในพื้นที่ที่แสดงผลได้บนทุกอุปกรณ์นะครับก็คือส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมให้ดูตัวอย่าง ช่องที่ผมออกแบบไว้นะครับก็จะมี ออกแบบไว้กว้างๆนะครับประมาณนี้ ก็คือทั้งหมดนี้เนี่ยถ้า แสดงผลบนทีวีก็จะเห็นได้ทั้งหมดแต่ว่าถ้าแสดงผลบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ย ก็จะเห็นได้ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ตรงกลางจากตรงนี้มานะครับมาถึงตรงโลโก้เนี่ยนะครับตัวอักษรมาถึงโลโก้เนี่ยจะเห็นบนอุปกรณ์ประเภทคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แต่ถ้าแสดงผลบน แท็บเล็ตก็จะเห็นจากส่วนนี้มาถึงส่วนนี้ แล้วถ้าแสดงผลบนอุปกรณ์พวกโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็จะแสดงผลที่ส่วนนี้ถึงส่วนนี้นะครับ ทีนี้กลับมาที่หน้า YouTube ของเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับเมื่อเราจะ ตั้งค่ารูปภาพหน้าปกให้กับช่อง YouTube นะครับก็คลิกที่ลิงก์นี้นะครับอัปโหลดที่เข้าไปก็จะให้เราไปเลือกว่าเราจะใช้ รูปภาพไหนในการตั้งค่าเป็นหน้าปกนะครับผมเลือกรูปเลือกรูปเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Open นะครับ ตรงนี้นะครับ Customize Banner Art เนี่ย เมื่อเราเลือกรูปภาพเข้ามาแล้วเนี่ย YouTube ก็จะ ให้เรา crop ภาพอีกทีในกรณีที่ภาพที่เรา เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะเราต้อง crop ให้มันมีขนาดพอดีนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ Viewable on ที วี เนี่ยก็หมายความว่าส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถมองเห็นได้บนทีวีนะครับ แต่ส่วนนี้นะครับ Viewable on desktop ก็คือตั้งแต่ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์สีฟ้าๆเนี่ยนะครับ จะสามารถมองเห็นได้แสดงผลได้บนอุปกรณ์จำพวกเดสก์ท็อปก็คือพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปนะครับ ถัดเข้ามานะครับโซนตรงกลางเนี่ย Viewable on all device นะครับ ก็คือส่วนที่มันไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยที่มันชัดๆเนี่ยก็คือจะสามารถเห็นได้แสดงผลได้บนอุปกรณ์ทุกประเภทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบ ภาพปกก็ ควรจะออกแบบให้มัน ยืดหยุ่นนะครับ เมื่อ เลือกรูปภาพเรียบร้อยนะครับคลิกปุ่ม Done เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับว่าเนี่ย บนอุปกรณ์ที่จอใหญ่ๆจะเห็นแบบนี้โน้ตบุ๊กจะเห็นแบบนี้บน อุปกรณ์มือถือจะเห็นแบบนี้นี่เป็นต้นนะครับ ถ้าภาพที่เราเลือกมาเนี่ยโอเคแล้ว แล้วก็คลิกปุ่ม Publish นะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็คลิก Change ถ้าจะลบทิ้งก็คลิก Remove นะครับ ในที่ผมโอเคแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Publish นะครับ แล้วก็ รอสักครู่ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ คลิกที่ View Channel เพื่อกลับไปที่หน้าช่องของเราอีกทีนะครับ ก็จะเห็นว่า ภาพที่เราได้เลือกเนี่ย มาปรากฏอยู่บน ส่วนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นภาพที่เราเลือกมาปรากฏอยู่บนหน้าปกของช่องเราเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ถ้าเรา ต้องการเปลี่ยน ภาพปกอีกครั้ง เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม Customize Channel หรือว่า เลื่อน เมาส์มาไว้เหนือภาพปกเนี่ยนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์รูปกล้องนี้ปรากฏขึ้นมา แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทำตามขั้นตอนที่ได้พูดมาแล้วเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ คลิกปุ่ม Change แล้วก็เลือกรูปภาพอะไรต่างๆได้เลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการ ตั้งค่าหรือว่าเปลี่ยนภาพหน้าปกช่อง YouTube ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ